เอ้ยสองปีนั่นก็สิว่าพ่อเอาอยู่พ่อหมกอยู่ติเฮา มันหวีน้อย มีบ่หลายเนาะกล้วยเฮา สองปีนี่ก็พอ <laughs> ตอนนี้ครบเครื่องอยู่เนาะพี่น้องก็บ่เสียบตัว
เฒ่าแล้วพี่น้องเฒ่าแล้ว
อาด
มันสิต้มใส่น้ำเอาเจาะ
ใหญ่เลยโอ้ย
โอ้ยไปต้มไปต้ม
โอ้ยนี่ก็หมกแซ่บใส่หัวปีง่ายอยู่ในสวนเฮากับปลาแดกบองพ่อน้อยซอยเดิม สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆอยู่สวนอินทผลัมเฮาคือเก่าล่ะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง ต้นบักยม ผอ.เพิ่นเอาให้ อ้อเหลืออยู่ตัวนี้ <laughs> นี่ต้นแค่แม่น้องไอเอามาปลูกไว้ ต้นบักยมเพิ่นให้ผู้ละต้น ไป แม่น้องไอสิไปอัน หาตัดหัวปีกับแม่น้องไผ่มื้อนี้ เบิ่งอินทผลัมต้นนี้พี่น้อง อาดหน่วยดกคักดกแน่ แต่ว่าต้นนี้มันหวานอยู่เดะ ไปแม่น้องไผ่ทาแล้วไปหาหัวปี ในสวนกล้วยเฮานี่ล่ะ โอ้ต้นบักทันก็งาม
บักละมุดสิได้กินหน่วยแล้ว
บ่ทันได้สุก <laughs> พี่น้อง
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
ละมุดเป็นหน่วยมาแล้ว
ละมุดชมพู่
บ่ทันได้สุก
ลำไย
เงาะ
เงาะ
อืมบักไฟติหนึ่ง
หมากไฟ
อืม
บักสีดานี่เป็นหน่วยแล้วเด้
เออเป็นหน่วยแล้วให้มันแก่ก่อน
บักสีดาตัวนี้แซ่บแซ่บจ้ะ
มันอ่อนอยู่ มันอ่อนอยู่
เพราะว่ามันกรอบ
เป็นตะลิงปิง
น่ะ
ไป
สีดา
ไปเอาปลีกล้วยเฮา โอ้
บักถั่วอีแม่นี่ก็
ในป่ากล้วย กินบ่หมดจักเที่ย
ย่าง
ขึ้นมาเรื่อยๆ
เก็บพอได้ตำสองถุง
ไป ไปเอา อันนี้ถอกไม้เด้นี่ <laughs> เอ้ยมันงามเนาะถอกไม้เรื่อยๆอืม
กำลังขึ้นพี่น้อง กล้วยกำลังงาม
นั่น
นี่
ปีนั้น
ต้น
เอาสิได้จักปี
นี่จ้ะ
โอ้พุ่นเดี๋ยวปีหนึ่ง
ต้น
เอ้ยสองปีนั่นก็สิว่าพ่อเอาอยู่พ่อหมกอยู่ติเฮา สิเอาปลีกล้วยไปหมกใส่แนวแซ่บจ้ะ
นี่
นี่ปีหนึ่ง
เอ้า มันเป็นจั่งใดคือเป็น อั่น
เอาสุดแล้ว
หวีน้อย
<laughs> มันหวีน้อย มีบ่หลายเนาะส่ำนี้ก็สิพอตัวเฮา
สองปีนี่ก็พอแล้วล่ะ
สองปี
สองปี บ่แม่นปีอะ
<laughs> สองปีก็พอแจงไป
บ่แม่นปีสิบสองเดือนเด้พี่น้อง
อืม
ปีกล้วย
สองปีก็พอแจง ไป นี่ มาเอาบักนาว ไปนั่นบีบใส่
โอ้
ปีเพราะมันบ่ได้นั่น
นาวก็ดกพี่น้อง
ดกอยู่แต่ว่าบ่สมบูรณ์เท่าอยู่ในบ้านของแม่น้อย
หา เออ ของแม่น้องไอมีแต่หน่วยใหญ่
อือ นี่ อันนี้ก็รดน้ำไว้เพียเพียทางเพีย
หาหน่วยตรงตรงกัน
เพีย
หาหน่วยตรงตรง
อันนี้แม่น้องไอก็รดน้ำไว้กัน จั่งซั้นมันสิบ่เป็นหน่วยเร็วปานนี้พี่น้อง มันสิแห้งอยู่สวนเฮามันสิแห้งจักหน่อย ได้คอยรดน้ำไว้ ได้ไป
สามหน่วย
ฮะ
สามหน่วยพอบ่
ทำหน่อยก็พอแล้ว
สี่หน่วยแถมไปหน่วยหนึ่ง
ตัดเอาตองไปหมกบัดนี้
ดอกกล้วย
ตองก็งามงามพี่น้อง
เออ
<laughs> เอ้ย
ดอกงาม
เออ เอาอ่อนจักหน่อย เพราะว่ามันสิได้อั่น หมกง่ายมื้อนี้เอาแหน่ งามคัก
สิหาใบใหญ่ๆนั่นเด้
ป๊า ด ฮะ หาตองอ่อนๆแต่ว่าอย่าตัดถึกกล้วยอั่นพนมรุ้งข้อยเด้อเพิ่น งามคักพี่น้องเอ้ยกล้วย ตัดเอา
แต่ว่า
ฮะ
คัน คันสิเอาใบตองเพิ่นให้ฉีกเอาเดะ
อืม
เพิ่นว่า
อัน อันนี้ก็แม่นเพิ่นเป็นแม่ครูเนาะเอออันแต่ว่าอั่นเราว่าให้มันสะอาดแหมพี่น้อง
<laughs>
ตัดแล้วมันมันสิได้สะอาดนั่นคันเราฉีกแล้วมันเป็นก้านแล้วมันเป็นบ่งามแหม
จั่งงาม
ป่ากล้วยก็สิเป็นบ่งามเป็นบ่สะอาดตา พี่น้องไอ้ก็ว่าตัดซะ
สาม
ค่อยตัดค่อยเล็มออกเรื่อยๆมันสิได้สะอาด
อืมส่ำนี้ก็พอแล้วปะ
สวนกล้วยมันก็ อืมไป นี่ แม่น้องไอ้เก็บมาแต่ในบ้านมีเห็ดจ้ะเอาสิหมกแนวแซ่บมื้อนี้ใส่หัวปี มีเห็ดมี
ไฟสีม่วง
ผักอีตู่ มีอั่น พริกพร้อมเก็บมาแต่ในบ้านจ้ะ
ไฟอะ น้ำ
เอาสิ
ก่อนจ้ะ เตรียมน้ำหั่นปลี
บีบบักนาวใส่
ใส่บักนาว ใส่เกลือ
เห็ดในสวนอากาศก็ พอครึมๆนี่ล่ะพี่น้อง คือฝนสิตกก็บ่ตก พออึมครึมอึมครึมนี่ ฝานหัวปีแส่ใส่น้ำบักนาวกับน้ำเกลือ เพิ่นว่า ปลีกล้วยเรา สองปีนี่ก็พอ อยู่ดอก ใส่หลายอย่างหลายแนวเทิงเห็ด เครื่อง เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้
ตำพริกจ้ะ
ตำ พริกแห้งหอมแดง พริกสด พริกสดก็งามงาม อยู่ในบ้าน
หอมลงไป
แดงลงหลายๆสิได้หวานหวานหอมหอม จักหน่อย
พริกสดลงจักหน่อยจ้ะ ตำพอบุบบุบ
หอมหอมไปแต่ลูกโดดเนาะ
โอ้ หอมบักพริกดิบ
หมกแม่แซ่บใส่เห็ดพร้อม
ใส่เห็ดกระด้าง
ใส่เห็ดขอน
โอ้ เห็ดขอน
เห็ดขอนเก็บรอบสองเลยนี่พี่น้องรอบสามสิมาอีกบ่
ปีลงจ้ะ
หัวปีลงไปอ่าซ้ำหนึ่งตัวนี้
ได้บ่น้อยเด้อ
ซึ่งใหญ่ๆอยู่ดอก ซึ่งแม่นางไอมีซึ่งใหญ่แล้วบ่ได้ห่วงบัดนี้คุณนิโคซึ่งใหญ่มาให้เรียบร้อย
ใส่ไข่นำจ้ะ
แม่นไข่พร้อม
นี่
เตรียมมาพร้อมแต่มื้อเช้านี่คิดอยากซะนี่
กินแบบนี้ล่ะ
ลูกโดดใส่น้ำเด้อ
กินได้กินผักไปพร้อมในตัว
แม่น มีประโยชน์พร้อม
ชูรสจ้ะ กะเอา
ชูรสลงไป
ปลาแดก
น้ำปลาแดก
พ่อน้อยซอยเดิม
อาจจะบอกดอกว่าว่าอยู่
คนจักหน่อย โอ้ย
รู้จักอยู่ปลาแดกเขาหน่อยนั่นน่ะ
หอมห่วยห่วย
อืมเอากิน
ปลาแดกลงไปจัก
สิปุกๆจักหน่อยอืม
กะเอาก็ได้จ้ะ เติมอีกจักหน่อย
ผู้มัก
นี่
รสนัวบ่นัวเนาะแล้วแต่ผู้มักพี่น้อง
นัวปลาแดกนั่นล่ะ
หอมห่วยห่วยหอมปลาแดกอืมปลาลงไป
น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ ลูกโดดเราลงไปบัดนี้
โรยลงไปโอ้ยกำใหญ่ๆพุ่นน่ะ
ผักอีตู่ลงไปจ้ะ
อืมใส่ไปเลย
คนใส่กันบัดนี้
เอาเจ้าลืมอยู่ในครกนี่
<laughs>
<laughs> สิมาคนใส่กันจั่งใดมันทันได้หมดซุอย่างซุแนวอยู่พี่น้อง <laughs> แนมอยู่
จั่งซี้ล่ะ
ยามใดสิเอาใส่น้อ
เฒ่าแล้วก็หลงหน้าหลงหลังแล้ว
แนมโอ้ยยามใดสิตักน้อยามใดสิตักน้อพุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> เอาลงไปเนี่ยเครื่องหอมๆเอาบัดนี้คนจั่งแม่น
นี่ลงไป
<laughs> ทันได้ครบเครื่องอยู่เนาะพี่น้องก็บ่แซ่บตั่ว
เฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว
อือ บ่ได้ว่าบ่เฒ่าดอก <laughs> เอาคนลงไปโอ้ยหมกแนวแซ่บใส่หัวปลีใส่อั่นเห็ดขอนพร้อมพู้นแหล้วอือ
ผักอีตู่มาลงมันหมดซะ เอ้า
แม่เลาว่าสิบ่อยากกินหมกใส่เห็ดขอนเพิ่นว่าลงไป
เห็ด เห็ดนี่หมกใส่ไข่ก็แซ่บเดะ
แม่นอือเอามาหมกกันมื้อนี้หมกใหญ่ๆเผยหมกเดียวอิ่มไปพู้นติ
ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก เพราะว่าใบตองมันได้ส่ำนี้
ใบตองงามคักพี่น้องนี่มันงามอุดมสมบูรณ์จั่งซี้ล่ะสวน
ใบตองหนาจักหน่อย
อืมบ่เป็นหยัง นึ่งคราวเดียวก็สุก บ่สุกยากดอก
หนึ่งหมก
นึ่งหมกแล้ว
คัดอีกกัน
ดังไฟติดแล้ว เอาหม้อน้ำข้อยบ่ทันได้มาค้างตัวนั้น เดี๋ยวสิค้างหม้อไว้ก่อนพี่น้อง ได้จักหมกเรา หิวข้าวแล้วเดะ ครึ้มครึ้ม
บ่โดน
<laughs> เร่งไฟขึ้นคราวเดียวก็ได้กินติ
แป๊บเดียว
วัยรุ่น มาหว่านแหไว้ หมู่แม่น้องไอ้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
มันสั่นเนาะ
ก็เลยสิมาห้าวขึ้น
ขอก็คู่ความ สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานน้องๆ คือแค่ไปเจอเศร้าๆพุ่นละ มันสิถือบ่สุดบ่ละ อ่ะพี่น้องดุนกัน แม่น้องไผก็แม่น้องไอ้อัน
เฮ็ดแนวกินถ่า
เห็นได้กินถาไปแล้ว
แล้วแล้วกินน่ะ
อ่า แม่น้องไผว่าแล้วแล้ว
เตี้ย
ในตู้ข้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
หลายอันหลายแนวแต่ละเสาแต่ละเว้นอะไร
อ่า โอ้หญ้าหลายแล้วตัวเราคู่สามาตัดเอาแม่วัยรุ่นมันหกแล้ว
ตรงนี้ไหม
เอาเคียงตัดหญ้ามาตัดเลยก็ก็ผู้หนึ่งกวาดออกตัดออกให้มันเป็น
เพราะว่า บักมี่พ่ออั่น
ตัดออกให้มันเป็นแปลน
เอาผมมีว่ามันสิพ่อกินหรอติหือ
ไปอีกแล้วเดะเนาะ
สิพอกินตัวหน่วยหน่วยหนึ่งสุกแม่น้องไผเอาอั่น
บ่มีไหมเอา
ไปให้ข้อย
อันเนื้อหลายจังหยังเนาะ
คือ
คือบ่ตื้อบ่ตักที่เนี่ย มันสิบ่ได้ทอดแหคือวานสิ
ข้อยเบิ่งอยู่พาพี่น้องเบิ่งเจ้าอยู่เทิงๆพี่เด้
เอออยู่หั่นล่ะ มีดซีรีแท้น้อได้กินยังโตบ่
น้ำก็บ่หลายเด้เป็นตาถึกอยู่ปลาก็
โอ้มีเด้มีเด้
โอ้
มีเด้
เอา ปลาหยังล่ะวัยรุ่น
ตอนนี้ไง
โอ้ โอ้ยเนาะ
ตัวหนึ่งอยู่มีตัว
เอาขึ้นมาพี่เฒ่าก็ลงยากข้อยย้านข้อยหัวด่วน
หืมมันสั่นเลยจะต้องลงมาเด้อ
นั่นจังว่ามันสั้น ขึ้นมา เอ้ย ขึ้นมาเอาขึ้นมาพี่
เม่นไฟย่างอีตัว
ปาด
นี่ต้มเส้นน้ำเอาเจาะ
แน่แน่
นั่น วันนี้ไงแม่หนูไฟ
ปลานิล โอ้ย โตใหญ่เลยโอ้ย
โอ้ยไปต้มไปต้ม ต้มใส่ใบขามอ่อนห้องไหม
ผมเดี๋ยวนี้บอก
แม่น
ปาดสุดยอดเลยพี่น้องโตใหญ่เลย
ปลาตัวใหญ่อยู่ดิ ตัวเดียวพอต้มแล้วดินี่
หมานอยู่ รุ่น บ่ต้มดอกแนวกินแม่น้องไอ้เฮ็ดหลายแล้วแหม
แล้วแล้ว
ห้ามสิได้กินแล้วติ
แม่นสิได้กินแล้วแหมแม่น้องไผก็มาเอาผักเอาหยัง
เก็บผักไปกินกับ
นี่ปลาเค็งไง
มาเอาไว้ถ้ากินดีครับรุ่นซะ
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
โอ้ปลาเค็งใหญ่
ปลาเค็งอันพญเสี่ยงปล่อยไว้
ตัวใหญ่แล้วเด้เนาะ
พอเราปล่อยไว้อัน
อ่า
สามพันห้า <laughs> เหลืออยู่
มันบืนออกข้อยว่าฝนมามันบืนออกปลาเข็งมันบืนดี
มันบืนบืนหนี หาเนี่ยมาใส่กัน
แต่ว่าบักมี่บ่พอปิดอีกแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเพิ่งเพียง
ไปปิดเอาเปียง ไปอีกอันไว้ถ้าต้มข้ามรุ่นซะไปรุ่น
ไปหาตื้มแล้วก็ว่าสั่น
จังว่านั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวครับรุ่นก่อนครับนี่มี
เอายามใดก็จังนั่นบ่ยากดอกว่าแต่มีแล้ว
กินบ่หมดดอกครับเนี่ยแม่น้องไอเฮ็ดแล้ว ไป
ได้อีกแล้วหน่วยหนึ่ง
มี
บักมีต้นนี้บ่
เนื้อหลายหลายเด้
บักมีต้นนี้บ่ต้นของคุณไหลบ่แม่นบ่คือบ่แม่น
ของอัน ผู้ใดบุ
บ่แน่ใจว่าของคุณไหล
หรือว่าประพิษซื้อมาปลูกก็บ่รู้
อีพ่อกับอีแม่นี่ล่ะเป็นผู้ปลูกไว้ตัว <laughs> สองคนนี่ล่ะปลูก
สองตายายนี่
ก็บ่เป็นหยังดอกได้กิน
เออไป
ล่ะปลูกปะ
ด้วยแล้วล่ะ
ไปกินหน่วยเหรอ
เดี๋ยวก็ยืน
ไป
หาแนวมาใส่ปลานำเด้อถ้าเที่ยได้ปลาอีกจักตัวมันไปจะต้มกินเว้น
ได้เวลาเบิ่งแล้วเดะบัดนี้หมกเราเป็นจั่งใด
โอ้ยบ่แม่นสุกแล้วบ่ฮึ
เอามาเปิดเบิ่งจักหมกกันน่ะ อ๋อหิวข้าวพี่น้อง หอมห่วยๆอยู่เดะล่ะเนาะ
หมกเนี่ย
อืม มา
หมกนี่น้อยกว่าหมู่เดะนี่
เปิดมันกันน่ะ เอ๊ะเจ้าก็ว่าหมกใหญ่กว่าหมู่
บ่ได้หมกใหญ่กว่าหมู่เดะ โอ้พู้น
โอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องอื้อหอมห่วยๆอยู่
ซิมได้บ่
ชิมเบิ่งกันน่ะอื้อ อืม หมกร้อนๆหัวปี เจอลูกโดดจักหน่อยนี่หือ
เอาลูกโดดนำกันอะ
คักปานหยังล่ะเนาะ
นี่ ลูกโดด พริกสดสดเก็บมาจากต้น
ร้อนคักเดะ
อืม
ร้อน <laughs> อื้อร้อนพี่น้อง
อือฮึ แซ่บ พอดี
สุกแล้วแม่นบ่ปรุงเราบัดนี้หิวข้าว มา เอาเถาะเราบัดนี้ หิวข้าวแล้ว โอ้ย หือ
พอเอาแล้วเดะ
หมกหัวปีใส่แนวแซ่บพี่น้อง เอาเลยเอาเลย แล้วล่ะเด้อมาเด้อมาเด้อ
จับหู
<laughs> ร้อน
เคล็ดลับพี่น้อง
เบิด
อึบ เอาสี่หมกก่อนเปียง
เอาเอาจนอิ่มพู้นล่ะเนาะ
เอาห้าหมก
<laughs> เออ
นี่ไว้กัน
ฮะ ไปเต็มถาดเลยบัดนี้ เอาจนอิ่มพู้นล่ะเนาะหิวข้าวอยู่พี่น้อง <laughs> เปิดมันกันนะ
เปิดหมกใหญ่เด้อบัดนี้ โอ
โอ้เป็นตาแซ่บคัก
้
หัวปีใส่แนวแซ่บเปิดอีก
เปิดอีก
ใหญ่คือเก่า อือ
อ๋อ หอมห่วยๆมาเด้อจ้ะบัดนี้ แล้วแล้ว
ตาแซ่บคักพี่น้องอือพู้นน่ะ เปิดเลยแม่นหยัง
โอ้เพีย พู้น
หือ โอ
หมกที่สาม
้
พู้นพี่น้อง
พู้นน่ะ ฮะบัดนี้
ได้ละกูอยู่ใส่ไม่ตู้
ให้กินกับปลาแดกบองพ่อน้อยซอยเดิมล่ะ
คุอยู่พี้ล่ะ เพี้ยอยู่
มีหยังก็กินนั่นเนาะพี่น้อ้งอยู่ทุ่งอยู่ท่า
โอ ได้อีเตี่ย เอาปลาลืมพูนพูน
แม่นหยัง เอามันสิได้ต้มปลาโอ้ของมันยังต้ม้ค่ะล่ะ
โอ เอาเยอะมาไกลเลยไหมพูน
โอ้
อ๋อ
ไปพูนเออไป
อืม
คู่คู่อยู่ไกลๆพุ่นวะ
ไกลๆ
เสียดาย
เออ
พุ่นเอาพุ่นเอาคู่
เอาสิได้ต้มปลาพร้อม
เดี๋ยวผมเว้นก็ได้กินแล้วแล้ว
อยู่พุ่นไปเออเออเฮ็ด
ให้คือกัน
ของฝากจากพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
กระปุกพิเศษก็หมู่คือกันล่ะเนาะโอ้
พิเศษ อันนี้กระปุกนี้พิเศษ
ปลาแดกบองตอน พี่น้อง แจ่วปลาแดกบอง
ขาดบ่ได้คือตอน
อืม ตอนโอ้หอมเอากระเทียมลงมายำกรุบกรุบคือสิเป็นตาแซ่บเนาะ
คุย
ใส่กระเทียมจักหน่อยไหม
นี
เอ่้ย เอากระเทียมลงมาหอมลงมาใส่น้ำ อือคักปานหยัง กินกับแจ่วบองพ่อน้อยซอยเดิม
มาเด้อจ้ะ
เรียบร้อยแล้วแนวกินเฮามื้อนี้ ผักเฮาก็โอ้ในสวนนี่ล่ะจ้ะ ผักธรรมชาติในสวนมีหยังก็เก็บกินนำสวนเฮานี่ล่ะ นี่ก็หมก แนวแซ่บใส่หัวปี อื้อ กินง่ายๆอยู่ในสวนเฮากับปลาแดกบองพ่อน้อยซอยเดิม มาเด้อพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ อือซิมเบิ่งกันนะลุงรุ่น
จะเสียบแท้หอมห่วยๆแท้
อือ หอมอีหลีหมกฮ้อนๆเนาะ ลูกโดดใส่น้ำจักหน่อย
โอ้ลูก ฮอดสามลูก
โอ้สามลูกพุ่นตัวนั้น
สามลูกมัน หอนอยู่
โอ้พู้นน่ะเอ้ยชวนๆอยู่ เบาก่อนเด้อ
ลิ้นลวกเด้อเตี้ย
อืม เล็ดน้ำลายนำแล้วพี่น้องแม่น้อยหิวข้าว
อืม โอเคครับแซ่บอยู่ มามา
เด้อพี่น้องบัดนี้กินข้าวนำกันในสวนเฮานี่ล่ะ
คุยแจ่วพ่อใหญ่น้อยกัน
มาเด้อจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานข่อยก็แล้วย้อนอันนี้ล่ะ
แฟนคลับสมองสุบอนแหละ มากินข้าวง่ายเด้อมื้อนี้ เห็นตั้งแต่หมู่อั่นพ่อน้อยเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดก็แซ่บเด้อเนาะ
หมกปีครับ
อืม
ปี
อืม
เอาเดี๋ยวก็ตัดไปฝาก กฐินหน่อย หมกปี
นัวดีนะ
เลยคิดว่าโอ้เฮาไปหมกกินกันน่าสิ
ลองหัวหน้ามันติ
อืม จับ
แม่ม่วนกินแล้วเด้อจ้ะ รับไปวัดมา กินละ
เออ ฮ้อนแซ่บเนาะ
กินแบบข้าวกับมันปลาแดกบอง
ค่ะ
อืม
ว่าหันพระอาจารย์แม่งเลยโทรมาถามข่าวถามข่าว
ฝนตกบ่ทางฝนเพิ่นว่า
ตกตลอดพะนะ
โอ้
ทางเฮา บ่มีน้ำ
บอกมาตก
ทางเพิ่นฝนดี
บ้านดงน้อยแหน่เด้อพระอาจารย์
อืม
โดนแล้วบ่เห็นเพิ่นโทรมาเพิ่นเฮาก็โทรมานี่
แม่น้องไผคอยบอกว่าได้ดอกบอกเบ้าแอนบอกบอกมาโหลดอยู่ว่า <laughs> มาเถอะเบ้าแอพร้อมทีมงานล่ะ เอฟ ซี สมองสบอน กินง่ายน้ำมูผุยรุ่น
ไปฮอดน้ำโขงพุ่นแหน่ให้มาปอก จังอุดมสมบูรณ์
อืม อืม
เอามาหาเฮา
หมด
เขาจะลืม ว่าสิมา
บ่พ้อง่ายง่ายเดะน้ำโขง
อืม
ถ้าเหมือนเฮามันเป็นน้ำซี่
ฝนตกดีทั้งพุ่น
นี่น้ำมนต์
อืม น้ำซี่น้ำมูลประมาณ โซนอีสาน
เพราะว่าบ้านเฮา
โซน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 กลางกับโซนใต้ อันโซนนี้สิเป็นเป็นแม่น้ำโขง ทางอุดรหนองคายทางบึงกาฬทาง เชียงใหม่เชียงรายเชียงทาง ห้วยแม่เชียงใหม่มีบ่ล่ะ ทางสีเชียงใหม่ประมาณนี้
ช่วงนี้บักเกษตรกำลังแก่
ตำซั่วติ อืม ผักก็กินตามฤดูกาล
ตำซั่วเนาะ
อืม
ลองมาเด้อกับมันนี่เขากันครับแซ่บนัว
ใบเราตำ
หอม
เดี๋ยวสิเอาบักเกษตรไปปอกไว้
ใบส่วนม่วน
ใบบ่ได้ อยู่นำหมู่ดอก
ต้มปลาอยู่พี่น้องเอ้ย
อัน
อืม
กินแต่อาหารบ้านๆเลยอะ
น่ากินมาแล้วก่อน
แอดมินตั้มพาไปเปลี่ยนอาหารก็
อืม
ดีตัวละไปรุ่น
เป็นไง กินยังล่ะ
ทอดปลากระพง
โอ้ย
ปลาทับทิมลุยสวนแซ่บ
หัว
เพิ่นก็มีเครื่องหลายกว่าเราเนาะ
อืมแซ่บของเพิ่นอยู่เด้เออสูตรของเพิ่นก็แซ่บอยู่
เดี๋ยว
อืม เครื่องหลายกว่าเรา โดนจั่งไปกิน
โดนลูกชายผ้า ผีผ้าน้องผ้านาผ้า ไม่ใหญ่ไปกินวะเตีย
คันเจ้าไปฝน เขายันบ่ได้เฮ็ดนา
ตกแท้
<laughs> ยันมันแล้ง
ไปรุ่นบ่ใครมากเป็นปานใดหรอกครับทางร้านอาหารเอาได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบนเฮาที่คอยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านน้อย มาตลอดก็มื้อนี้มีหมกปีใส่ไก่แล้วก็ เจียวของคุณหน่อยซอยเดิม เช้านี้มื้อนี้พรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ดีจ้า